ครับตอนนี้อยู่กับใครเนาะ
สมชายครับ
สมชาย
บ้านโนนตะกลางครับ
บรรทัดกลางลองเล่าสถานการณ์บ้านเองน้ำตอนนี้เป็นไงวันนี้วันที่ยี่สิบหกกันยายนหกแปดยามเย็นครับ
ก็น้ำ ใช่ครับน้ำน้ำมันลดแล้วครับน้ำมันจึงจะลดน้อยแล้วเพราะว่าก็โอเคครับสถานการณ์ก็ปกติครับ
ปกติแล้วจากบ้านนนท่าก็มีปัญหา
ครับเพราะว่า ครับ
นนตะกลางมีปัญหาไหมตอนนี้
ไม่มีครับ เพราะว่าผู้ใหญ่ก็ดูแลอยู่ก็ โอเคครับครับเรียบร้อยเดี๋ยวพ่อก็ดูแลลูกบ้านครับ
เรียบร้อยดี โอเคก็ไม่มีปัญหาเรื่อง
ไม่มีครับไม่มีครับก็ก็โอเคครับ
กระทบเนาะ
มันไม่มีปัญหาครับน้ำ
น้ำทุกจุดคิดว่าคงจะลดอะไรหมดแล้วเนาะ
ลดครับถ้าฝน
ไม่ตกอีก
ไม่ตกอีกครับว่าถ้าฝนกระแทกมากก็เพิ่มครับ
อันนี้อยู่บ้านนนเท่าเอ๊ะ
บ้านโน้นตะกลางครับ
ตอนนี้อยู่บ้านอะไรเนี่ย
บ้านโน้นตะกลางครับ
นี่ต้นตะกลางเนี่ย
โน้นตะกลางครับ
มันติดบ้านนนเท่านี่ข้างหลังนี่
โอ้นี่ครับหลังนี้ติดบ้านโนนท่า
ในตรงในตรงไหนเป็นรอยรอยรอยแยก
รอยแยกอยู่ตรงนี้ครับก็
นี่ โอ้
ผม
มันดูไม่ออกเนาะ
เนี่ยพี่มาจากไหนครับเนี่ย
โอเคครับ
ครับผม
ไปไหนมา
มาซื้อกับข้าวค่ะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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  ครับสวัสดีครับ
ครับครับไปตามดูเด้อ
ครับผมโอ้ยผมเห็นคลิปอยู่
พูดคุยกับชาวบ้านนะครับบ้านนนตะกลางอ๋อมันมีทางกันนิดนึงครับโอเคครับโชคดีไม่ตั้งใจครับก็น้ำเพราะเพราะว่าเขาปกติแล้วครับครับขอบคุณครับโชคดีไม่ตั้งใจครับสวัสดีครับยี่สิบหกกันยายนหกแปดยามเย็นเย็นครับอ่ามันนี้ครับ